สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service นะครับ วันนี้ก็อาการยอดฮิตของพวกสาย Toyota นะครับ ที่รถทุกคันจะต้องเจอนะครับ พวกตระกูล D4D นี่ครับ ทุกคันที่จะต้องเจอเลย วันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับว่าอาการที่รถอืดวิ่งไม่ออก ที่ช่างเขาแก้ไขกันแค่จุดนี้จริง ๆนะครับ ก็ถ้าเช็คจุดอื่นแล้วเปลี่ยนกรองอากาศกรองโซล่าแล้วยังแก้ปัญหานี้ไม่จบ ผมอยากให้เช็คจุดนี้เลยนะครับ ซึ่งรถ 200,000 300,000 โลต้องดูจุดนี้นะครับ จุดนี้สำคัญมาก เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือฝาครอบเครื่องนะครับ มันจะครอบตัวอินเตอร์นะครับ มันจะมีน็อตคายอยู่นะครับ มีน็อตทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็ใช้เบอร์ 10 นะครับ หมุนน็อตออก นี่นะครับ หลังจากผมเปิดฝาครอบเครื่องออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวแผงอินเตอร์นะครับ แล้วมาดูตัวที่ช่างเขาชอบแก้ไขกันนะครับ ซึ่งแค่นี้จริง ๆ นะครับ ผมก็บอกแค่นี้จริง ๆ ที่ Toyota พวก D4D รถ 200,000 300,000 โลขึ้นไปนี่ครับรถอายุเยอะๆ แล้วมันจะชอบมีปัญหาอืดวิ่งไม่ออก มันเป็นที่ตัวนี้นะครับ นี่ครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นฟิลเตอร์นะครับ ข้างในมันเป็นฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็เพื่อกรองเศษฝุ่น เศษพวกน้ำมัน เศษสิ่งสกปรกนะครับ ไม่ให้มันไปยังตัว MAP sensor หรือ Manifold Absolute Pressure ที่ผมบอกนะครับ ก็นี่ครับคือ MAP sensor ของพวกตระกูล D4D นี่ครับ นี่คือตัวนี้นะครับ แต่พวก Isuzu ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ มันจะต่อเข้าไปในท่อเลย แต่ตัวเนี้ยครับ มันไม่ได้ต่อเข้าไปในท่อ มันจะใช้ฟิลเตอร์นะครับ เป็นฟิลเตอร์กรอง ไม่ให้เศษฟงเศษฝุ่น เข้ามายังตัว MAP sensor โดยตรงนี่ครับ ท่อมันครับ เห็นไหมท่อมันก็ต่อ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจุดนี้คือจุดสำคัญในการทำให้รถอืดวิ่งไม่ออก มันเช็คไม่ยากครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนกรองอากาศแล้ว เปลี่ยนกรองโซล่าแล้ว แล้วยังเจอปัญหารถอืดวิ่งไม่ออก ควันเยอะ ให้เรามาดูจุดนี้นะครับ โดยอย่าเพิ่งไปซื้อตัวใหม่ ให้ทำการบายพาสเดี๋ยวผมแกะออกให้ดูนะครับ นี่นะครับ หลังจากถอดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถ้ายังไม่ชัวร์100%ผมยังไม่แนะนำให้ซื้อใหม่นะครับ ต้องมั่นใจก่อนครับว่าเป็นที่ตัวนี้ค่อยซื้อใหม่ครับ จะได้ประหยัดตังค์เราด้วยครับ ก็จะต้อง test ยังไงครับก็คือ โดยการถอดตัวนี้ออกครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วบายพาสตรงๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านตัวฟิลเตอร์ ไม่ต้องผ่านตัวนี้ครับ ก็ปลดออกได้เลยครับ ปลดออกมาเป็นแบบนี้ แล้วให้เราถอดท่อยางตัวนี้ออกฝั่งนี้ออก แล้วก็หาสายท่อมาเสียบ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปลดออกให้ดูครับ นี่นะครับ ก็ปลดออกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งที่มานี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับคือท่อที่ต่อออกมานี่ครับนี่ครับ มันจะอยู่หลังวาล์วปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้คือวาล์วปีกผีเสื้อนะครับ อยู่ตรงนี้ครับวาล์วปีกผีเสื้ออยู่ตรงนี้ ถ้าถอดท่อยางตัวนี้ออกก็จะเจอวาล์วปีกผีเสื้อครับ นี่ครับ วาล์วปีกผีเสื้ออยู่ตรงนี้ แล้วตัวนี้มันอยู่หลังนะครับ มันวัดหลัง ก็คล้ายๆตัวอิซูซุนะครับ จะวัดอยู่หลังนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นท่อต่อที่ออกมา แล้วมาผ่านฟิลเตอร์ จะไม่ได้ต่อเข้าตรงๆ ซึ่งเราก็ได้สายนี่ครับ ผมก็เอาสายนี่ครับ สายวัด boost นี่ครับ หรือสายอะไรก็ได้ครับ มาลองเสียบต่อ ดูก่อนครับ อย่าเพิ่งไปซื้อใหม่ จะได้ประหยัดตังค์เราด้วยครับ นี่ครับ ก็ต่อเข้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต่อเข้าแล้วก็มาต่ออีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ ผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกบายพาสนะครับ คือเอาเข้าแบบตรงๆ โดยไม่ต้องมาผ่านตัวฟิลเตอร์กรองนะครับ คือเอาเข้าแบบตรงๆ นี่ครับ แล้วเราก็ไปลองขับดูครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผมเสียบเข้า ตรงนี้วาล์วปีกผีเสื้อ ตรงนี้คือตัวที่ต่อออกมายังหาเซ็นเซอร์นะครับ ตัว port นะครับที่ต่อมายังหาเซ็นเซอร์ตัว Manifold Absolute Pressure ครับ ตัวนี้ที่ต่อออกมา แล้วก็มาเข้าตัว MAP Sensor ครับสำหรับบางคนก็บอกว่าอยากถามว่าผมต่อตรงๆได้ไหม ได้แต่ผมไม่แนะนำทำไมครับ เพราะเศษฟงเศษฝุ่น มันจะมาเข้าตัว MAP Sensor เราตรงๆ คราวนี้เราต้องมาถอด clean ตัวเซนเซอร์เราอีก เอาเป็นว่าผมไม่แนะนำอยากให้ถ้าเจอปัญหาแล้วก็ให้เปลี่ยนตัวนี้ครับ Aisin นี่ครับ ก็ราคาแพงอยู่นะครับแปดราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ก็เปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กับเราได้200,000ถึง300,000กิโลนะครับ อยู่ครั้งหนึ่ง อันนี้ผมก็อยากให้เปลี่ยนตัวนี้ครับ นี่นะครับ ก็มาสาธิตให้ดูนะครับว่าอาการยอดฮิตเลยนะครับ ที่ตระกูลพวก D4D นี่ครับรถทุกคัน200,000 300,000โลพวก Toyota ครับ ที่จะต้องเจออาการรถอืดวิ่งไม่ออก ที่ช่างเขาแก้ไขกัน แก้ไขแค่นี้จริง ๆ ครับ อย่าเพิ่งซื้อใหม่นะครับ ย้ำนะครับ อย่าเพิ่งซื้อใหม่ ให้ทดลองเหมือนผมก่อน โดยบายพาสนะครับ หาสายนี่ครับ สายลมมาต่อจาก port ที่ออกมา แล้วมาเข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปลองขับดูครับ ถ้าอาการหายก็100%แล้วครับ ว่าเป็นที่ตัวนี้ครับ ก็นี่ครับคลิปนี้ก็น่าจะให้กระจ่างกันหมดแล้วนะครับว่าที่ช่างเขาชอบแก้ไขกันพวกตระกูล D4D เก่าๆนี่ครับเขาแก้ไขแค่นี้จริงๆครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนำคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆเข้ามาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมโดม Automation service ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ